สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปที่
พัทยาค่ะ
เย้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีขนส่งเอกมัยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรารอ9:30 ตอนนี้ 9:20 แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรถตู้กันเย้ พี่ ตอนนี้นะคะก็คือรถเขาก็จอด เติมน้ำมันอยู่แต่ว่า
เติมแก๊สเติมแก๊ส
เติมแก๊สแต่อยากให้ทุกคนดูท้องฟ้า
ปฏิบัติไอ้เหี้ยอากาศสดใสดีนะ
ก็ดีก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นทริปที่ดีค่ะ
ก็แบบ
เขาไม่ว่าเป็น
ยากเลยนะ
ซอยเล็ก คือเขาเข้ามาจากซอยอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปหารถ
ที่ไหนก็ไม่รู้
เพื่อนั่ง ไปเทอร์มินอลเอาชีวิตรอด <laughs> ที่พัทยากันค่ะทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ตอนนี้เราได้หนทางในการไปเทอร์มินอลแล้ว
คือ อันนั้นก็คือเราเลือกที่จะเดินกันนั่นเองทุกคนกับบรรยากาศแบบนี้ตอนแรกอะฝนมันเหมือนจะตกแต่ว่าอยู่แดดมาจากไหน
และเหงื่อท่วมมากไอ้เหี้ย
มาจากไหนไม่รู้ ร้อนมากทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไร
จ้ะ
ทุกคนเห็นเทอร์มินอลไหม เห็นไหม
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นไหม
เห็นอะไรเหรอ
เห็นไหม
เห็นอะไร
เก่งมากทุกคนเห็นเทอร์มินอล
อ๋อ
มึง ยกมือข้ามถนนหยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย มึงยกเลย ไม่ต้องมือลง
อ๋อเดี๋ยวนั้น
เออ ที่สูงที่สุดคือ โอเคถ่ายเสร็จแล้ว เชิญกิน สวย กินข้าวเสร็จแล้วไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่บนสองแถวที่ว่าเราจะนั่งไปที่ไหนก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
คนไม่พกเงินสดนะคะ ทุกคนกำลังรวมเงินหา กันเพื่อจ่ายค่าสองแถว
ไม่มาหาเขาอะไรประมาณ
ถึงที่พักแล้ว
เย้
ถึงแล้ว ถึงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆเรามาว่ายน้ำกันที่นี่นะทุกคน บรรยากาศดีมาก โอเคค่ะทุกคนสิ่งแรกที่เราจะทำหลังจากที่เรามาที่พักนะคะก็คือต้องเช็คว่าพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย มี ผ้าเช็ดตัวคือ คนรู้ไหมคือเราไม่มีใคร
จริงเหรอ
เอาเชี่ยอะไรมาเลยสักอย่างแชมพู
อันนี้ผ้าเช็ดตัว
conditioner แล้วก็ครีมอาบน้ำทุกอย่างครบผ้าเช็ดหัว ได้พอก็มี คือไม่มีใครเอาอะไรมาเลยขอบคุณที่พักที่มีให้ค่ะ
โอ้เข้าปากหมา
คือทุกคนยัง อยู่กันคนละมุมก็มารวมตัวกัน ไม่ใช่การพนันนะคะอันนี้
มันลายตาจังวะ
ใช่ไหมสีเดียวกับสีเดียว
ปวดหัว
สีเดียวกับเสื้อแล้ว
นี้เลย สีเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาการล็อกกุญแจนะคะ คือมันล็อกแต่ว่าดึงกุญอะ เออ สักที ทุกคนเราถึงที่หาดจอมเทียนกันแล้วนะคะ ใส่เข้ารองเท้า
คิดว่าเขารออยู่
ทุกคนคือทำไมน้องเดินแปลกๆ
เขารอชาร์จ
ไปหาของกินกันค่ะทุกคน หรือว่านี่จะเป็นความต่างระหว่างเด็กวิทย์วะกับเด็กกายภาพ
เรียกกูได้เขาแล้วนะ เฮ้ยมันเพิ่มหัวด้วย
อุ้ย
มันฟังรู้เรื่องว่ากูเริ่มงง เห็นปะ มันพยักหน้า
อุ้ย มึงมันพูดว่าอะไรวะ
ไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกไม่ได้ไม่ถึงนกพูดนะถึงมึงอะไม่ต้องเสือกทำไมคอนโดมันอยู่ไกลจังเลยนะไม่ถึงสักที หันขวาด้วย
อ๋อ โอเค เยอะมากไปกลับ
ของ healthy ทางนั้น
กลับที่พักสักทีใครเอามึงมาอยู่กับกูเนี่ยฮะ
คุณประโยชน์แน่
ในขณะที่พวกอีแก่ทุกคนเลือกที่จะ <laughs> ซื้อข้าวมากินนะคะน้องเล็กสุดของเรา ทำกับข้าวกินเองโอ้โห ป้าป้ามาม่าต้องภูมิใจในตัวน้องพิว อายน้องไหมเรากินพร้อมกันไม่เรากินก่อนนิดนึงน้องทำเสร็จทีหลัง ไหนปาก
ก็บอกให้เป่าใช่ปะ
นี่ทำไมพี่ทำไมถึงไม่ทำอะไรให้น้องสองคนนะคะ
อุบาท อ่ะทำแล้ว
น้องสองคนเพราะว่าอะไรวะ
ทำไม
เดี๋ยวผมช่วยกิน ไหนโชว์พ่อโชว์แม่หน่อยที่เขาส่งเราไปเรียนมาสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวที่จะไปเล่นน้ำกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้กี่โมงคะ
3 ทุ่ม
ไปกันต่อ สระว่ายน้ำตอนกลางคืนนะคะทุกคน
เอ้ย สงกรานต์
เหมือนผู้ปกครองมาดูลูกเล่นน้ำเลย <laughs> แล้วก็กำลังแบบ filming ตอนนี้4 ทุ่มนะคะทุกคนเพิ่งว่ายน้ำเสร็จ หนาวมาก
แต่ละสีเอาแบบว่า1 ถึง 9ห้ามย้อนเปลี่ยนสีอย่างละสี่ใบ
เหมือนที่ก่อนกูทำ
ให้ครบสี่ใบให้ครบคู่หนึ่งคู่ ใครมีคู่เยอะสุดชนะ
ขออีกรอบ
ก็คือ ถ้าเรียกถูกสามารถเรียกต่อได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย แต่ถ้าเรียกผิดก็ต้องคนต่อไปเรียกต่อ
สมมติกูมีไพ่อยู่ในมือเงี้ย
อ่ะฮะ
แล้วมึงพูดมาสักสีหนึ่งแล้วก็เลขหนึ่ง
สองสีเหลือง
แล้วถ้ามันไม่มีอ่ะคนอื่นก็คือพูด
ไปต่อ
แบบเออแต่ว่าถ้ามีกูว่าต้องเอาไพ่นั้นให้มึงแล้วมึงก็พูด
ต้องให้
เลขต่อไป
เลขกับสีต่อให้กู
ว่าอันนี้นะก่อนที่จะแจกอ่ะตอนแรกไพ่เนี่ยมันถูกแยกมาแล้วเว้ย
มันแยก
ทุกคนคือตอนนี้เกมตึงมาก
เครียดสุด
โคตรกดดัน ซึม ซึมไปแล้ว
เอ
ทุกคนคือเกมนี้เป็นเกมที่
บวกสองฟ้า
ทรมานที่สุด
บวกสองเหลือง
ตั้งแต่เคยเล่นยิ่งกว่าดัมมี่อันนี้พูดจริงคือเราเล่นเกมนี้ไป1 ชั่วโมง คือเกมจบแล้วจบสักทีขอบคุณมากสำหรับเกมดีๆ
มีอะไรที่แบบผ่อนคลายสมองปะ
ดู My Little Pony ไหมมึง
หัวกูคิดอะไรไม่ออกอ่ะเหมือนร่างกายกูตื่นแต่สมองกูดับไปแล้วอ่ะ
เล่นไพ่เสร็จแล้วค่ะ เตรียมนอน เย้สวัสดีครับ Good night Morning ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 10:35 ตอนแรกคุยกันไว้ว่าจะออกตอน 10:30 แต่ตอนนี้
คุณตื่นกี่โมงครับ
แต่ว่าผมไม่มีข้ออ้างคนนี้พาผมนอนดึกครับผม
แต่เราตื่นหน่อยไง
กูตื่นไม่ไหวไงกูก็เลยจะนอนไงนี่เราก็อยู่บนโต๊ะกินข้าว ที่น้องเล็กเราทำกับข้าวให้ทุกคนกิน ขณะที่อีแก่ทั้งหลาย เพิ่งตื่นซึมขอขอบคุณครับ
เราควรเอาผ้าออกก่อน
ป่ะเช็คเอา บรรยากาศทะเลตอน 11 โมงกว่าค่ะ ไม่มีคนเลย ทุกคนคือบรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกมาก เราเพิ่งลงจากรถนะคะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถตู้ ต่อ ซอยนี้ที่เข้ามาก็ คือค่อนข้างมีความ อินเดียมาก แบบเพลงก็มีความอินเดียตั้งแต่เข้ามาแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าได้ยิน คือตอนนี้ฝนก็จะตก แล้วเราก็ อยู่ ที่ไหนก็ไม่รู้ ถึงที่ขึ้นวินรถตู้กับ วิวยอดฮิต และก็สาวฮอตประจำวิทย์วะจุฬา
เวอร์จ้ะเวอร์จ้ะ
<laughs> โอเค ไปซื้อต่อกัน เป็นการเดินทางที่ ไม่มีแผนอะไรเลยสักอย่าง
เมื่อจัดอะ
เวลาตื่นเวลาออกก็
ตามยถากรรมค่ะ
ถูกต้องค่ะ คือพอเราเดินถึงวินรถตู้แล้วอะ ฝนก็ตกพอดีแบบพอดีเป๊ะ ทุกคนคือเมื่อกี้วุ่นวายแบบ1วันพันเหตุการณ์มาก คือฝนตกหนักมาก แล้วก็อันนี้เราก็เพิ่งได้ขึ้นรถนะคะ เรากำลังจะนั่งรถไปหมอชิตกัน แล้วก็ คนที่กำลังจะมีสอบตอนบ่ายโมง ตอนนี้เที่ยง 45คืออะไร คืออะไร โอเค เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราดันเลือกนั่งหลังสุด รถก็ความสั่นก็จะประมาณนี้ ฟินไหม ถึงจะรู้จักกันแล้วค่ะทุกคน เย้ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกัน คือฝนตกไป3รอบ คือตกอะไรขนาดนั้น ไม่รู้ นักท่องเที่ยว บอกด้วย ตอนนี้คือเราออกไปเดินซื้อของที่ตึกแดงมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่ายมกันมากๆ ก็ได้ของมาเยอะอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์เพื่อกลับบ้านนะทุกคน เป็นการปิดทริปคือแยกกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆ
บ๊ายบาย